ไหนๆก็มีเรื่องมาเล่าเยอะแล้วนะพี่น้อง เอาเรื่องนี้อีกสักเรื่องหนึ่ง คือว่ากันด้วย โรคจิต รักษา ด้วยวิธีอื่นไม่หาย นอกจากใช้สมาธิเท่านั้น เพราะ คนหนึ่งที่เคยเป็น ก็คือพี่ ที่วันก่อน เล่าเรื่องของเพื่อน ที่พูดคำหยาบ แล้วก็ คือ ไม่รู้ทำอย่างไรจะนอนก็ นอนไม่ได้ เลย ลุกขึ้นมาด่านายเวร แล้วก็ตัวเองก็หงุดหงิดนะพี่น้อง คือพี่ก็เห็นมาเยอะ เรื่องโรคจิตนี่ หูแว่ว ไม่ได้หมายความว่าแค่หูแว่วแล้วไม่น้อง แต่หมายถึงว่า นายเวรเนี่ย เขาจะสั่งด้วยเช่น ให้ ฆ่าตัวตายเอามีดแทง เออที่หัวใจยี่สิบที แบบเนี้ยพี่น้อง เพราะฉะนั้น เมื่อ คนคุ้มคลั่ง หมอก็คิดอยู่แล้วว่า ถ้าหากว่า มียาให้กินเนี่ย นอนดีๆเฉยๆ ไม่ขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยพี่น้อง คิดว่าอาการจะดีขึ้น แต่ที่จริงแล้ว ไม่ได้แก้ไข ที่ต้นตอหรือสาเหตุ แต่แก้ที่ปลายเหตุมากกว่า เพราะต้นเหตุเนี่ย มาจากจิตเจ้ากรรมนายเวร แล้ว โรคเนี้ย รักษาไม่หาย เพราะว่า ถ้าหากว่ารักษาหายไปเนี่ย เมื่อหมดนายเวร เจ้าของร่าง ก็จะตายเพราะหมดกรรมนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น มันก็ต้องเหลือไว้สักหน่อยหนึ่ง เหมือนเพื่อนพี่อ่ะพี่น้อง ที่ เมื่อวันก่อน ก็เพิ่งเล่าให้ฟัง ว่า ของเพื่อนพี่เนี่ย พอหมดจากเจ้ากรรมนายเวร เขาก็ จากไป ด้วยอาการที่สงบนะพี่น้อง พร้อมกับ ความบอบช้ำ ทางด้านร่างกายและจิตใจเขามากพี่น้อง เพื่อนคนเนี้ย เขาเป็นคน รักพี่มาก ในบรรดา เพื่อนมอต้น ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย พี่ก็สนิทกับเพื่อนคนเนี้ย มากที่สุดเหมือนกัน และก็ แน่นอนว่า สนิทไปถึงพ่อเขาเลยพี่น้อง เป็นคนที่ ทำให้พี่ รู้จักการทำสมาธิ ฉะนั้น ที่พ่อเขา ไม่ยอมเอาลูกเนี่ยไป โรงพยาบาลโรคจิตเนี่ย แล้ว รักษา ด้วยตนตนเอง ก็ แต่ว่า ก็ไม่หายพี่น้อง เพราะว่าการทำสมาธิของเขา ไม่ถูกต้อง พี่เองก็เป็น เป็นระยะสั้นๆแล้วก็เวลาที่พี่เป็นเนี่ย อาละวาดหนักด้วยนะพี่น้อง ทุ่มโต๊ะทุ่มเก้าอี้ เรี่ยวแรงมีเยอะ ขนาดว่าหักเสาไฟได้พี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่เป็นมาหมดแล้ว เมื่อเป็นมาแล้ว ก็มีประสบการณ์ ในการรักษา แฟนของเพื่อน ที่ก็ เพิ่งจะ หายไป ไม่นาน แต่ว่าแฟนของเพื่อนเนี่ย ก็ พอหายจากโรคจิต ก็มี โรคหัวใจขึ้นมาแทนที่ ก็เหมือนกันพี่น้อง นี่ถ้าเขาเกิดไม่มี นายเวรเหลืออยู่เนี่ย ป่านนี้ เขาก็จากโลกนี้ไป ด้วยความสงบแล้ว แต่ว่าเขายังมี โรคอย่างอื่นเช่น โรคหัวใจนี่พี่น้อง ก็เลยทำให้เขายังอยู่ ซึ่ง แต่ละเคสเนี่ย <coughs> ไม่เหมือนกัน แต่รักษาด้วยยาเนี่ย ทำยังไงก็ไม่หาย แต่ว่าถ้ารักษา ด้วยสมาธิ ของพี่เนี่ย หมอรักษามาห้าปีไม่หาย พอพี่มาต่ออีกสองปี ก็เริ่มดีขึ้น พอเข้าปีที่สามปีที่สี่ ก็ เริ่มขับมอเตอร์ไซค์ไปเอายาเองได้แล้วนี่สำหรับ แฟนพี่นะพี่น้อง ก็เรียกว่า มันเป็นแบบนี้ คือเล่าตามความเป็นจริงนะพี่น้อง ว่าถ้าพี่รักษาเองเนี่ย เป็นอย่างไร ก็ เมื่อกี้ ก็ เจออดีตแม่บ้านเนี่ย มา คอมเมนต์ในโพสต์พี่ ประมาณว่ารักษาตัวเองก่อนได้ไหมดีไหมแล้วก็ฮ่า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 มา พี่ก็เพิ่งตอบไปว่าพี่เนี่ย รักษามาแล้ว ยี่สิบปี เพราะฉะนั้นยี่สิบกว่าปีด้วยพี่น้อง เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของพี่เนี่ย ในการรักษาเนี่ยเยอะ ก็เรียกว่าช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่เหมาะในการที่จะเอาประสบการณ์ต่างๆมาเล่าให้ให้ฟัง วันนี้ ก็ เล่าไปเล่ามาก็สี่เรื่องนะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่น้อง เจอ เรื่องเกี่ยวกับ การฟอกไต ด้วยสมาธินะพี่น้อง อดใจรอไว้แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง เจอแน่นอน เรื่องนี้ พี่คิดเอาไว้แล้ว แต่ เรื่องโรคจิตเนี่ย พี่เพิ่งไปเม้น ใน เรียกว่าคอมเมนต์ของ เอ ที วี แล้วก็ตอบไปเกี่ยวกับโรคจิตนี่แหละพี่น้อง คือ การเม้นเนี่ยพี่ก็พิมพ์ค่อนข้างช้า ไม่เหมือนพูด พูดเนี่ย เร็ว แล้วก็ได้ปริมาณข่าวสาร รายละเอียดเยอะกว่า ที่จะเม้นอีกนะพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้ ฉะนั้น แฟนของเพื่อน ก็เรียกว่า เขาบอกออกมาเองเลยว่า หายจากโรคจิต มาเป็นโรคหัวใจ ก็ตามมารักษาอีกกับพี่น้อง ซึ่ง พี่ก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะรักษา ด้วยวิธีการ ที่ ใช้การเปลี่ยนสังขารขันธ์ ก็ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้อง วันนี้สี่เรื่อง ก็คงจะเพียงพอแล้วพรุ่งนี้ มีอย่างน้อยๆสองเรื่อง ตุนเอาไว้ เตรียมเล่า เพราะว่าช่วงนี้ พี่หยุด หยุดเป็นเดือนนะพี่น้อง ทำไงได้พี่น้อง ไอ้ ไข้โควิดเนี่ย มัน จริงๆแล้ว พี่ เล่าให้ฟังว่าโควิดเนี่ย ก็เป็นเหมือนกับ โรคหวัด ประเภทหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่า พี่ก็บอกไปแล้วว่า พี่จะใช้ วิธีการ แบบว่า ตัดต่อพันธุกรรม <coughs> ขึ้นมาใหม่ ทำให้ ไอ้โรคโควิดเนี่ยมองเห็นว่าพี่เนี่ย ติดเชื้อแล้ว แต่ว่า จริงๆโดนหลอกกับพี่น้อง เชื้อโรคก็โดนหลอกได้นะพี่น้อง อ่ะเรื่องเรื่องเนี้ย พี่ก็เล่าไปแล้ว ก็ขอย่อๆเอาไว้แค่นี้ ก่อนก็แล้วกันนะพี่น้อง อืม เพราะว่ามันก็ซ้ำ ก็ อ่ะ จบ บริบูรณ์ ด้วยประการฉะนี้ ก็ สวัสดีครับ